สวัสดีค่ะ ชื่ออารยานะคะ เมื่อก่อนเป็นโสด เหงา เล่นเน็ตไปเรื่อยๆ พอเจอเพจแอดมินแก้ว บอกว่าหาเพื่อน หาแฟน มีรายได้ ง่ายๆเพียงเล่นเน็ตแค่วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ก็เลยลองทำดูนะคะ ค่ะ แค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน กรอกข้อมูล ลงรูปสวยๆ แล้วก็แชร์โปรไฟล์ของเราในโซเชียล และแชทคุยกับสมาชิกหนุ่มๆในเว็บไซต์แค่วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ค่ะ เงินเข้าบัญชีจริงๆด้วย แบบนี้เลย ถ้าอยากมีประสบการณ์ดีๆ มีรายได้เสริม ไม่เหงาอีกต่อไปนะคะ ไปดูขั้นตอนและรายละเอียดกันเลยค่ะ
แค่เล่นเน็ต หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน แล้วรับรายได้ไม่จำกัด มาฟังทางนี้ค่ะ รีวิวจากน้องน้ำ ผู้มีรายได้ หนึ่งถึงสองพัน บาทต่อวัน แค่เธอเล่นเน็ตวันละ สอง ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ จากเมื่อก่อนปกติเธอทำงานเดือนละ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ได้เงินเดือนแค่ไม่กี่หมื่น เหนื่อยมากนะคะ จนเธอได้มาพบกับเรานะคะ ไปดูกันค่ะว่าเธอทำยังไง สร้างโปรไฟล์ให้สมบูรณ์ลงรูปสวยๆ เขียนโปรไฟล์บรรยายเกี่ยวกับเราให้น่าสนใจ สำคัญมากลงรูปในอัลบั้มเยอะๆ และสร้างชื่ออัลบั้ม ผู้ชายสนใจอยากดูรูปในอัลบั้มเขาจะต้องอัปเกรดสมาชิก และเราจะมีรายได้ตรงนี้ หรือถ้าเขาอยากส่งข้อความหาเราก็ต้องอัปเกรดสมาชิกเหมือนกัน ไปที่หน้ารับรายได้กับเรา ค้นหาลิงก์ของเรา Copy เพื่อที่จะไปส่งให้ผู้ชายทาง ไลน์ หรือว่าไปโพสต์ค่ะ Copy เสร็จแล้วมาที่ห้องแชทนะคะ ส่งลิงก์ให้เขาแนะนำตัวว่าถ้าอยากรู้จักเรามากขึ้น กดไปดูโปรไฟล์ฉันได้เลย เลือกดูโปรไฟล์ผู้ชายที่ไม่มีโบสีเหลืองมุมบนขวา แสดงว่าเขายังไม่ได้อัปเกรด เราต้องกระตุ้น เช็คข้อความในกล่องจดหมาย เปิดอ่าน จะขึ้นว่าไม่สามารถอ่านข้อความได้ ต้องกระตุ้นให้เขาอัปเกรด เราก็ทักกลับ ทุกๆหนึ่งการอัปเกรดสมาชิกชายได้รับ หนึ่งพัน บาท โอนเข้าธนาคารทุกสิ้นเดือน ให้กรอกเอ่อชื่อธนาคารเลขบัญชีให้เรียบร้อยนะคะ